สวัสดีค่ะเด็กๆน่ารักทุกคนนะคะวันนี้ก็จะพามาเรียนหน่วยที่ 23 นะคะเรื่องรูปร่างรูปทรงนะคะแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตอนอันดับแรกนะคะจะมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ รูปแรกนะคะก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะรูปที่2ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะรูปที่3ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะรูปที่4วงกลม แล้วก็ทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกจะมี2ทรงกระบอกนะคะทรงกระบอกยาวและก็ทรงกระบอกสั้นนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมของรูปร่างรูปทรงที่สัมพันธ์กันนะคะอย่างเช่น ลูกบอล ลูกบอลเป็น วงกลมนะคะ เป็น วงกลมเราก็จะเอา รูปวงกลมรูปที่4เอาหมายเลข4มาเติมใส่ช่อง ของลูกบอลนะคะเป็น รูปทรงวงกลมนะคะ รูปที่2รูปกลอง กลองนี้เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรง กระบอกนะคะ รูปทรงกระบอกสั้น อยู่เลขไหนคะอยู่เลข5เอารูปทรงกระบอกสั้นเลข5มาเติมใส่ ในช่องว่างเลยค่ะ รูปที่3รูปดินสอนะคะ รูปดินสออยู่ในรูปทรงไหนคะรูปทรงกระบอก รูปทรงกระบอกสั้นนะคะคือหมายเลข1เอาหมายเลข1มาเติมใส่ช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ รูปต่อไปลูกเต๋า ลูกเต๋านี่เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงอะไรคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่หมายเลขอะไรคะอยู่หมายเลข3เอารูปทรงหมายเลข3คือเอาหมายเลข3มาเติมใส่ช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างของลูกเต๋าค่ะ รูปต่อไป รูปกรวยรูปกรวยอยู่รูปทรงอะไรคะ อยู่รูปทรง สามเหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่หมายเลขอะไรคะ อยู่หมายเลข2เอาหมายเลข2มาเติมเขียนใส่ในช่องว่างข้างล่างของสามเหลี่ยมค่ะ ของรูปกรวยนะคะ เลข2ค่ะ ดูภาพต่อไปค่ะด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ มาดูรูปร่างรูปทรง2มิตินะคะด้านล่างค่ะ ต่อจากด้านบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นรูปร่าง3มิติ ครูก็อธิบายไปแล้วนะคะทีนี้มาเรียนด้านล่างนะคะรูปร่าง2มิติมาทำความเข้าใจกับรูปทรงมิติก่อนนะคะรูปแรกก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ภาพที่6นะคะภาพที่7ก็เป็นรูปวงรี ภาพที่8รูปสามเหลี่ยม รูปที่9คือรูป สี่เหลี่ยม รูปที่10คือรูปวงกลมนะคะเป็นรูปวงกลมทีนี้มาดูภาพแรกค่ะภาพแรกเป็นนาฬิกา นาฬิกา เป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงอะไรคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เราก็มาดูว่า รูปร่างลักษณะ สองมิติข้างบนเนี้ย เหมือนกับข้างล่างคือภาพไหนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมอยู่รูปทรงอะไรคะอยู่รูปทรง สี่เหลี่ยมภาพที่9ค่ะภาพที่9เอาภาพที่9มาเติมใส่ช่องว่างข้างล่างของ นาฬิกานะคะ ดูรูปต่อไปค่ะ รูปต่อไปคือรูป อะไรคะ รูปวงกลม เป็นรูปวงกลมนะคะ รูปวงกลมอยู่หมายเลขอะไรคะรูปวงกลมอยู่หมายเลข10นะคะเอาหมายเลข10มาเติมด้านล่างของ ข้างใต้รูปภาพค่ะ หมายเลข10นะคะ รูปต่อไป อยู่รูปร่างอะไรคะ อยู่รูปทรงอะไรคะ อยู่รูปทรงที่7ค่ะรูปวงรี รูปทรงรูปวงรีนะคะเอาหมายเลข7มาเติมด้านล่างของสี่เหลี่ยมด้านใต้ภาพค่ะ ภาพต่อไป ภาพต่อไปเป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นรูปทรงอะไรคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ภาพไหนคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ภาพไหนคะภาพที่6เอาหมายเลข6มาเติมด้านล่างสี่เหลี่ยมใต้รูปภาพค่ะ หมายเลข6รูปสุดท้ายค่ะ รูปสุดท้ายคือรูปพิซซ่านะคะใช่ไหมใช่รูปพิซซ่าไหม น่าจะใช่นะคะ <laughs> อยู่รูปทีนี้ อยู่รูปทรงอะไรคะ รูปสุดท้ายอยู่รูปทรงอะไรคะ รูปทรงสามเหลี่ยมไหนดู ลองหาดูสิคะว่ารูปสามเหลี่ยมอยู่หมายเลขอะไรคะ อยู่หมายเลข8เอาหมายเลข8มาเติมใส่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างของรูปภาพค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนคะ สอบถามได้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้นะคะ แล้วก็ ให้เด็กๆทบทวนอีกครั้งนะคะ ก่อนส่งงานทุกครั้งนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ